คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบแล้วก็เสียงพัดลมดังมาก สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ทุกคนอยู่กับช่องของ Cake XI นะครับ และก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ผมอยากจะมาบอกทุกๆคนนะครับว่าผม stream ทุก 1 ทุ่มนะครับ จนถึง 5 ทุ่มนะ ใครที่อยากคุยแบบสดๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดู stream หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผม stream ทุกวันนะครับผมตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มนะครับทุกคน แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ ร้าน PowerPay นะ ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ามาแนะนำให้ FC ไปเติมนะครับ เติมง่ายเติมถูกนะครับ แล้วก็ไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับทุกคนใช้เพียงแค่ UID กับชื่อในเกมเป็นการยืนยันเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องส่งเมลหรือว่ารหัสเฟซให้กับทางร้านเลยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆเพื่อเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เจอทะเลทรายเอ้ย ค่ายทหารก็แล้วกันนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ของเยอะมากนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยโดดหรอก ไม่ค่อยชอบโดดนะหลังจาก เล่นกับเกม G2 มานะครับเกมพาลงแต่เมืองนี้ก็เลยติดเมืองนี้แล้วนะครับทุกคน น่าจะประมาณ2ตี้นะครับ เอ๊ะหรือว่าตี้เดียว โอเค มีตี้เศษด้วยนะครับ
อ๋อใครพาโดดเนี่ย
อุ้ย ทำไมอะ
โว้ยกูยังไม่ทันได้อันนี้เลยไม่มีไร
<laughs> เขาหมายถึงอะไรอะ ดาวหนึ่งครับ
โอ้ยยังมีคนแย่งเหรียญ500ตรงนี้กูไป
ผมเปล่านะ เฮ้ย ปีนออกมาเลยเหรอ โอเค ข้างบนเคลียร์นะครับ เพื่อนดาว เดี๋ยวไปช่วยก่อน
โดนตรงไหนโดนตรงไหน
โอ้อยู่ชั้นนู้นเลยเหรอ
ช่วยได้ปะ
โอ้ กระสุนผมหมดแล้วครับ
ข้างบนเหรอ
แป๊บนึงนะ ขอพันยาก่อนนะเพื่อน ปืนชาร์จไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ตาย
<laughs> เกาะ3อยู่ไกลมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้
เยอะมากตรงเนี้ยตรงมึงเยอะ
เกาะ2
เพื่อนกูอ่ะ
กำลังไปครับ
เพื่อนกูอ่ะ
เอาหมดแล้วนี่
โอ้ยเหี้ยไม่มีปืนเลยสัตว์
มาอีกตัว สวยเพื่อน
หมดตี้หมดตี้
แม่งกูตายอยู่คนเดียวไอ้นี่มึงพาโดนหาพ่อแม่งควาย
ฮะ เดี๋ยว เกี่ยวอะไรกับคนพาโดดเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังเกือบแล้วนะไปห้องน้ำนาน
อะไรครับเนี่ย ก็ไม่กดแยกโดดเองล่ะเพื่อนโอ้โห
เหี้ยไม่ทัน
แล้วจะตามผมมาทำไม
กูเหี้ยกูมีเลยสัตว์
อะไรอะ อะไรอะผมผิดอะไรอะทุกคน
ไม่เป็นไรน้องว่านพี่ชูเอง
นี่เอาเยี่ยมเลยไปหนึ่งดอก
ดีแม่งมึงอ่ะวาย
เฮ้ย โอ้โห ปากดีด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอผมปั่นแค่นั้นแหละ ปั่นเยี่ยมเลยรัวๆเลยเนี่ย เออ งงเขาฮะ คือลงมาไม่ได้ปืนนี้มันเป็นที่คนโดด พาโดดใช่ปะ ไม่ใช่เป็นคนที่เดินหาปืนใช่ไหม อะไรครับเนี่ย
ใครพาโดดไอ้เบอร์ไหน
เบอร์หนึ่ง
งงจัด
ใช่ตัวที่มันมากับเราปะ
ไม่ใช่สุ่มทีม
บอกแล้วอย่าสุ่มมันเจอขยะไอ้เหี้ย
ฮะ พาโดดเฉยๆนี้ต้อง เปรียบเทียบขยะเลย <laughs> ตะกะอะไรวะเนี่ย
เหี้ยเบอร์มึง
ตรงนี้น่าจะแรงมาสเตอร์ไม่ก็แกนมึนอะไอ้เหี้ย
เพื่อนก็ดูฉลาดกันนะเนี่ย
ตรง
แสนรู้จริง
ลิงลูกก็ปืนสลิงกูมี40 นัดอะ
ๆ สองควงนะ มาให้เพื่อนแล้วกัน
ของอยู่นี่
หายงอน หายงอน <laughs> มาสองควงให้
ไป
เดี๋ยวรอเพื่อนฟาร์มก่อนก็แล้ว เฮ้ย มีตัวครับ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยเข้าหัว
แต่ว่า
นี่ตรงเพื่อนเลย สองตัวสองตัว
มีตัวโคบไกลนะครับ ฝั่งขวานะ
ใจไอ้เหี้ยพ่อ ไอ้เหี้ยยา ยา
โอเค ดาวหนึ่งครับ
ไม่ใครมียาบ้าง
เบอร์4ดาว ปาระเบิดจ่อยวอลมาอีก ไม่มีตัวดาวนะ ทำให้เพื่อนก่อนละกัน ไปละจ้า ผมไม่รู้ว่ามีตรงไหนบ้างนะครับทุกคน ยาผมเหลือกล่องเดียวด้วยนะ แป๊บนึงนะเพื่อน
ว่านไปเอาคิวฟรีดิว่าน
ขอพันยาก่อน
ยิงโค้งไม่อยู่เดี๋ยวยิงเจาะให้ยิงให้เจ็บแล้วว่านเจ็บแล้วเจ็บหนักเลยข้างหน้า
เฮ้ยเจ็บหนักเหรอ ผมไล่เบอร์3ดีกว่าทุกคน
มองหน้ากูดิ
ปากดีนะ มา ข้อหาปากดี ไม่ต้องเอาคิว เรียบร้อย
กูนี่เพื่อนรักกูสัตว์
เออ ลองไปดิ ลองไปดิ ก็แค่นั้นแหละ
เหี้ยขยะ ตีเลยเว้ย
ก็แน่นอนครับแน่นอนครับ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนด้วย
แน่นอนครับ ก็ให้คนดูตัดสินใจเอาก็แล้วกันนะครับว่า
พาโดดกับแม่มึงไอ้เหี้ยหาคนตกมาไอ้เหี้ยภาระ
ใครขยะนะ <laughs> เฮ้ย
ลากไอ้เหี้ย
คือถ้า
เก่งแต่ล้านเนี่ยไอ้เหี้ยนะ
อะไร เก่งแต่ร้านอะไรผมร้านตัวเดียวเองที่เหลือยิงเอง
ตายก็ต้อง
กูปล่อยชนะละ
ขู่ผมด้วยว่าตายจะไม่ชุบ
ไม่ชุบด้วยไอ้เหี้ยชุบเบอร์สี่
<laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทรงนี้ถ้าไม่มีผมมันจะเล่นได้ที่หนึ่งไหม
ไม่เป็นไรเบอร์สี่ นายทำดีสุดแล้วอัดคลิปลง TikTok ไปกูอยากดังไอ้เหี้ย
ได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้เลย จัดให้ตามคำขอเลยนะ
ไอ้เหี้ยขยะชิบหาย มันก็ได้ยินเสียงที่เราพูดนะเว้ยไอ้เหี้ยที่กูบอก
อ๋อ ได้ยินทุกคำพูดเลยครับ
ไอ้เหี้ยแม่งก็ยังเสือกไปล้าง ยาว
คำด่าก็ได้ยินครับ
แต่ก็ให้พ่อก็ให้แม่คนของว่า
เฉยๆแล้วทุกคนโคตรเฉยๆกับคำพูดอะไรอย่างนี้เลยจริง เหมือนแบบคำพูดจากเด็กยังไม่โตอ่ะ
ขยะไอ้เหี้ย กลัวไม่ได้คิวมั้งเหี้ย
ลาตัวเดียวร้องทั้งเกมเลยเฮ้ย
ขยะเกมขยะเกมเนาะ
โอ้โห จะด่าคนอื่นนี่ซื้อหูฟังมาใส่ก่อนไหม รำคาญเสียงเล็บขบถูจอครับ ซื้อหูฟังมาใส่ก่อนเถอะ
นอนตายแล้วว่าไม่มีใครไปนะ
ขอร้อง
กูมานะกูมานะ
<coughs>
อันนี้กูยิงเลยนะถ้ากูยิงตัวไหนได้กูยิงเลยนะแล้วกูรัด
ล่าสุดกลัวจะด่ากันเองแล้ว
ยิง
<laughs> อะไรเนี่ย กลัวด่ากันเองด้วยเหรอ
ข้างบนปะวะก่อน
หลายตัวมั้ง
เหมือน หลายตัวแล้วกลัวเหี้ย
โอเค
อ๋อบนเสาไฟบนเสาไฟบนหอนาฬิกาเลยอ่ะบนนู้นอ่ะ
ปากดีจัด ยิงได้เปล่า ยิงไม่ได้ผมยิงนะ
ไอ้ว่านมึงไปยืนทำไอ้เหี้ยอะไรตรงนั้นอ่ะมัน
โอเค โอเคครับผม5คิวละ ผมว่าผมตามเบอร์4ดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่า
เบอร์อีกควาย
เบอร์4น่าจะมาด้วยกันกับเบอร์1
มีกี่ตัวข้างบนเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ เบอร์2 เบอร์3นะครับ แต่ว่า
ดูหน่อยดิว่าน
เขาน่าจะสุ่มทีมมานะ แต่ว่ามาด้วยกันกับเบอร์2 เบอร์3ต้องหาแก๊งไว้ก่อน <laughs> เผื่อผมตุยผมล้มเนี่ย
อยู่บนบ้าน
เบอร์4จะได้เป็นคนชุบนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะ
คนตายแล้ว
ช่วยผมหรือเปล่านะ
ไม่ข้างบนตรงกูเนี่ย
แต่ว่าต้องหาแก๊งไว้ก่อน หาพรรคหาพวกกัน ไอ้พวกนั้น มันเน้นหมาหมู่ รำคาญเสียงพัดลมเพื่อนจัดเลยนะทุกคน
อะไรนะ
เบอร์สลิง
เอ้ย มีตัว
ทำไม
เดี๋ยว mark ให้หน่อยแล้วกัน
เอาเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ร้องดีนัก ไอ้เบอร์3นี่ร้องไม่พักเลยบอกไม่ได้คิวไม่ได้คิวอยู่นั่นแหละ เอ้ย เหมือนเขามาใต้บ้านผมหรือเปล่าทุกคน มือถือ ผมสั่นนะ เล่นข้างบนก่อน น่าจะดันมาแล้วนะครับ
Skill cooldown อยู่ Skill cooldown อยู่
ไม่ตาย
ตรงไหนวะ
ชาร์จเลยแล้วกัน
ตรงเพื่อนไอ้เหี้ย
โอเค
ตรงที่เบิร์น
<laughs> ทันหรือเปล่า ยิงทันผมหรือเปล่าครับ เบอร์2 เบอร์3
ร้านกูดังไอ้เหี้ย
ฮะ รัดอะไร เมื่อกี้ผมยิงคนเดียวเลยนะทุกคน รัดอะไรก่อน เบอร์3 ตื่น โอ้โห อันนี้หนักนะ เบอร์3 พูดแก้เขินเหรอหรือยังไง ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ผมคิดว่า เบอร์3น่าจะเป็นคนที่ปากดีนะทุกคน ดูสิ 0 คิวอยู่เลยอะ จะเป็นคนที่ปากดี แล้วก็
จะขึ้นข้างบนยังไง
ฝีมือปากส่วนทางกับฝีมือการเล่นนะ ส่วนเบอร์2จะเป็นคนที่
กูคิดว่ามันเดิมแต่
คอย support ทุกคำพูดของเบอร์3ให้มันดูแบบ
ยอด
ดูทำร้ายจิตใจคนอื่น ดูเหมือนแบบเถียงไม่สู้อะ เข้าใจปะ แบบเบอร์3พูดอะไร เบอร์2ก็จะแบบ อย่างนั้นอย่างนี้ตามอะทุกคน ทำงานกันเป็นทีมจัด ใครที่สุ่มเจอนี่ก็ต้องแบบทำใจหน่อยนะครับ ถ้าเจอ2 คนนี้เนี่ย
เจริญ
เกมนี้ผมจะ ไม่ห้าวแล้วกันทุกคน จะเล่น safe ๆหน่อยนะครับ ถ้าผมล้มผมน่าจะโดนยับนะครับ <laughs> ทุกคนคิดแบบผมไหม ผมคิดว่าถ้าผมล้มอ่ะ ผมน่าจะโดนซ้ำเติมเยอะอยู่ ผมจะพยายามไม่ล้มนะครับ มีตัวอยู่บนหลังคานะครับ กลางโคโน่ละ โอ้ย เข้าหัว โอเค ได้คิวนะครับ ผมต้องเล่น safe safe ไว้ก่อนนะครับทุกคน
หมดตี้
มีคนปล่อยโดรนมานะ
แกนจูหมดตี้ จะตายแล้วเพื่อนเอ้ย
ยิงทิ้งก่อนละกันทุกคน อย่าโดนชาร์จนะครับ
เออสัตว์ดาวหนึ่ง
สวยว่าน
โอเค
สวยบ้านอยู่กูนี่ว่ะซ้ำได้สวยได้คิวแล้ว
น่าจะตัวนั้นนะครับ ที่เป็นคนปล่อยโดรนนะ
โดนบ้านไอ้วอลดำไอ้วอลดำชาร์จกับกูไหมล่ะชาร์จกับกูไหมเดี๋ยวกูชาร์จก่อนให้
วงบีบแล้วนะครับทุกคน
แล้วมันยิงกูว่าเอาดิ
ไม่ตายนะ เอ้ย
รอหันเผย
เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นชั้น2 กับเบอร์4ดีกว่านะ
ไม่มีเกาะด้วยว่านเจ็บหนักเจ็บหนักบ้านเจาะดิ
เฮ้ย มีตัว มาแล้ว เอา เพื่อนล้ม เพื่อนอยู่บนหลังคานะ ผมนึกว่าอยู่ชั้น2ทุกคน พลาดจัดเลย
ไงกูฉลาดสัตว์
กระโดดแล้วมึงก็โหน
คิวมา
โอเค
สลิงก็จบ
น่าจะตายแล้วนะครับ โดนใครยิงไม่รู้
เฮียเบอร์หนึ่งก็จะไม่ช่วยเพื่อนกูด้วย เฮียเนี่ย
มาช่วยแล้วครับ ผมมาช่วยอยู่ครับ
ไอ้วอลหมด
เพื่อนเอ้ย ไม่รู้อะไรอย่าพูดดีกว่านะ
มึงไม่เอามาคิวตู้ชุบแบบว่า เดี๋ยวก็ร้องไม่ได้คิว
อ้าวตัวลงใกล้ๆยังไม่รู้อีก เบอร์2เอ้ย <laughs> ตัวลงใกล้ๆยังไม่รู้ตัวอีกอะ เดี๋ยวเราไปชุบเบอร์4ก่อนนะครับทุกคน ปล่อยเพื่อนเล่นไปก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตาย
โอ้
โอ้โห
ดาวอีกละ
กูฆ่า
ห่วยเอ้ยแล้วเพื่อนแม่งวิ่งหนีกูเหี้ยขยะเนี่ย
ชุบดีไหมเนี่ย เออเอา
ยาอ่อนเหี้ย
<laughs> เต็มที่เพื่อนเต็มที่โทษผมโทษให้หมดเลย
ทำตัวขยะบ้าน
โทษให้หมดทุกอย่างเลย
เหี้ย
เล่นพลาดเองก็โทษผมนี่แหละ ผม ขยะหรือไม่ขยะก็ ผมมีคนดูตัดสินเองครับ
เหี้ยลูกกะหรี่รอรักไอ้เหี้ย
เออเอา <laughs> รอรัดก็รอรัด
ชุบเลย
เต็มที่
มึงตั้งไอ้วอลชุบ มึงไม่ชุบกูก่อนเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
ด่ากันเองแล้วล่าสุดทุกคน อย่างชอบเลย
สัตว์
ด่ากันให้หมด
บ้านข้างในยังมีอีกวะ
ไม่แตกอุ๊ย
ชุบกูก่อนดิวงบีบแล้ว
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เจาะเลย
ลงข้างล่างดีกว่านะทุกคน
600 600
เฮ้ยสวัสดีเบอร์สี่
สวยแจกแมว
มีเสียงเท้า
เหลืออีก4ตัว
เฮ้ยมีตัวดีดมาด้วยเพื่อนระวังนะ
เฮ้ยขยะล้มเหี้ยขยะล้มไอ้สัส
โอเคตัวนี้แตกนะครับ
ปล่อยแม่งนะ
<laughs> ล้อใหญ่เลย
นะ
เฮ้ยเบอร์4ชุบเราด้วยนะทุกคน มีตัว
อุ้ยเหี้ย
ดูดิผมล้มแล้วมันจะเล่นได้ที่1ไหม อยากรู้เหมือนกันถ้าไม่มีผมแล้วมันจะมาได้ขนาดนี้ไหม เอา นั่นแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยตีเดียวกันพอ
<laughs> แค่นั้นแหละครับทุกคนดูเอา
บวกเยอะอยู่26 26
สุ่มเจอขยะไอ้เหี้ยลูกก็ไอ้เหี้ย
ขยะแบกนะครับ จะพูดอะไรคิดดีๆนะ คือทุกคนจริงๆผมจะไม่ล้มนะแต่ผมไปยิงหลังยิงกันหลังให้ไอ้ตัวไอ้เบอร์3ที่มันวิ่งดุ่มๆไปหาไอ้ตัวดีดอะจนไอ้ตัวดีดหันมายิงผมแล้วผมตุยแทนมันนะ
ใครเชิญมันมาเนี่ยแกนกลางเนี่ย
<laughs> ยุบทีม เรียกผมว่าแกนกังนะแต่ว่าแรงตัวเองน้อยกว่าผมอีก <laughs> ยังชอบเลย ไหนครับขอส่องหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวส่องไอ้ปากดีก่อน แรงแดง5ดาว แต้ม 5,900 โอ้โหไหนดูคิวเดทหน่อยสิ คิวเดทเท่าไหร่ โอ้ 2.7 ไม่แปลกเลยน่าจะเก่งแต่ปากจริงๆครับ โอ้ดูแรงแกน2หน่อยที่ด่าผมแกนกังนะ มีชื่อเฟซด้วยนะครับทุกคนก็อยากเห็นหน้าตาก็ไปดูได้นะครับ โอ้คิวเดท4 เฮ้ย รู้สึกยังไงเนี่ยต้องรู้สึกยังไงที่
Don't believe Shiro.
โดนคนอ่อนด่าเนี่ยนี่
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
<laughs> เฉยๆนะทุกคนเฉยๆนะก็ดูขำๆก็พอนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ